ດຽວມື້ນີ້ຈະພາມາຣີວິວຕະຫຼາດເຊົ້າຢູ່ຈຸດໃຈກາງນະຄອນຫລວງພະບາງນີ້ເນາະ ວ່າຈະມີອາຫານການກິນແນວໃດແດ່ເນາະ. ຢູ່ນີ້ຈະມີຂາຍໝາກຄໍເນາະ ຍາມນີ້ມີໝາກຄໍນີ້ນະ. ຕົວນີ້ຍັງບໍ່ສຸກເທົ່າເນາະ ເຮົາເອົາໄປອອມກັນເນາະ ໄປອອມແລ້ວໄປບາຍເນາະ. ນີ້ຕົວນີ້ນະ ເພິ່ນປອກແລ້ວໃສ່ຖົງແບບນີ້ນະ ສາມາດເອົາໄປບາຍໄດ້ແລ້ວເນາະນີ້ນະ. ອັນນີ້ແຈ່ວເນາະນີ້ນະ ແຈ່ວນ້ຳຜັກ. ອັນນີ້ຍຳ ຍຳໜັງນະນີ້ນະ. ມີໝາກແຄນ ອັນນີ້ໝາກແຄນເນາະ ໝາກງາ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນງາດຳນະ ງາດຳ ນ້ຳອ້ອຍເນາະ ຊ່ວງນີ້ຈະມີນ້ຳອ້ອຍແລ້ວ ນີ້ນະ ນ້ຳອ້ອຍ ມີໜໍ່ໄມ້ ຕົວນີ້ໜໍ່ໄມ້ນັ້ນນະ ສົດໆໃໝ່ໆນະ ໜໍ່ຂົມເນາະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຍັງບໍ່ຂົມເທົ່ານັ້ນນີ້ ໄປແກງເນາະ ຈະຫວານໆນະ. ມີໝາກເຂືອ ໝາກນາວ ໝາກຖົ່ວເນາະ ພືດຜັກຊ່ວງນີ້ນະ. ນີ້ໝາກອຶ ໝາກແຕງ ຈະມີໜັງນະ ອັນນີ້ໜັງ ໜັງຍຳນະ ໜັງຍຳ. ມີໝາກເຜັດເລີຍ ໝາກເຜັດຂີ້ໜູເນາະ ໝາກເຜັດແຫ້ງ ເພິ່ນຕາກແຫ້ງແລ້ວນີ້ນະ ໄປໄວ້ກິນໄດ້ດົນນະ. ຕົວແຫ້ງກໍມີ ຕົວບໍ່ແຫ້ງກໍມີ ອັນນີ້ນະ ຕົວບໍ່ແຫ້ງ. ນະ ພືດຜັກນະ ຊ່ວງນີ້ນະມີກະຫຼ່ຳປີ ກະຫຼ່ຳປີ ໝາກແຕງ ຜັກກາດນະ ຈະເປັນພືດຜັກຕາມລະດູການນະ. ອັນນີ້ຜັກກາດ ອັນນີ້ກໍໜໍ່ເນາະ ເລີ່ມມີແລ້ວເນາະ ໜໍ່ນະ. ດຽວໝາກຄໍເນາະ ຄໍ ຍັງມີສົ້ມຜັກ ຜັກກາດ ສະຕໍເບີຣີກໍມີນະ. ຊ່ວງນີ້ເນາະຈະເລີ່ມມີສະຕໍເບີຣີຫຼາຍນະ ເຊິ່ງວ່າຢູ່ທີ່ປະເທດລາວນີ້ກໍສາມາດປູກຢູ່ຫຼາຍໆຂົງເຂດນະ ສະຕໍເບີຣີ ໝາກສີດາ ໝາກອາໂວ. ໄຂ່ແພນນະນີ້ນະ
ຄືດິນບໍ່ມາ
ແພນ ຖົ່ວດິນ. ອັນນີ້ມັນໝາກຕູມນະນີ້ ອັນນີ້ໝາກຕູມແຫ້ງ.
ນີ້ເນາະ ງາ ມີງາດຳ ງາຈຽງ อันนี้ไปบายเขานะ งาเจียง อันนี้งาขาวเนาะ งาขาวก็สามารถเอาไปปรุงได้หลายๆอย่างนะอาหารนะ เช่นว่านี่นะไข่แผ่นนะ ไปโหยใส่ไข่แผ่นนี่งาขาวนะ อันนี้มาคอนะ โอ้มีเจีย มีเครื่องเจียเลยเนาะ พืชผัก อันนี้มากละมุดนั่นเนี่ย อันนี้มักมีอ่อนไปแกงนะ ไปแกงไปสุก ปีมันยังห้อย ไข่ยังไข่ไก่นะ ไก่ลาด ไก่ลาดปลาแห้ง
โอ้เอ้ยนี่
มีซีนแห้งปลาตายเนาะ
อยู่อันนั่งทำละมาแล้ว
ปูนะ
ไม่เท่าเลยตุย
ปูมีนก โอ้นี่มันยังไข่ ไข่พงนั่นเนี่ยนะ บายเขา นี่น่าจะเป็นปลาแดก นี่นะ อันนี้ห่านข้าวกินสุก มีหลายอย่างเลยนะนี่นะ แจ่วบอง แจ่วบอง แจ่วน้ำปู มากบวบนะ อันนี้มากไม้นะ ก็มีมากลำไย มากมีนี่ อันนี้มากมีนะ แซ่บเลยมากมี นี่ข้าวต้มนั่นนี่นะ ข้าวต้ม สังขยานะ ขนมบ้าน นม แซ่บนะ มีมากลำไย ลำไยละมุด ມີໝາກກ້ຽງເດ້ນີ້ ກ້ຽງນະ ມີຫຼາຍອະເນາະ ກ້ຽງນະ ນີ້ນະ ຈະບີບເປັນໝາກກ້ຽງ <coughs> ໝາກກ້ຽງສົດນະນີ້ ນີ້
ຮະ
ເກັບ ສົດໆເລີຍ
ໄດ້ ເອົາໄໝ
ຢູ່ນີ້ມັນຈະຂາຍປານະນີ້ ປານ້ຳຂອງ ປາສົດໆໃໝ່ໆເລີຍ ອັນນີ້ປາໄດນະນີ້
ກິນໄປຂີດໜຶ່ງ ນີ້ເປັນໂລ 4 ອັນນີ້ໂລ 4 ຂີດ
ປານະ ມີຫຼາຍນະປານະ ປາສົດ
ກິນໄປຂີດໜຶ່ງ
ສົດປານ້ຳຂອງ ມີປີ້ງອັນນີ້ ປີ້ງເຂົ້ານັ້ນນະ ປີ້ງເຂົ້າທາໄຂ່ ໂອ້ อย่างนี้มันปิ้งปลาเลยนะ ปิ้งปลานะ หลายครับ หลายคนก็มากินแบบนี้เลยนะ กินสดๆใหม่ๆเลย ว้าว เดี๋ยวนะ ได้บรรยากาศเลย ว้าว นี่นะ ปลาปิ้งปลาน้ำคลอง ปลาโจก มีแจ่ว มีข้าวเหนียว มีซีนนั่นนี่นะ ซีนทุกพร้อมนะ
นี่ว่าเจ็ดดิ เออวันนี้วันที่7
แต่มากมาย สตรอเบอรี่เนาะช่วงนี้ นี่มักเผ็ดนี่นะ เผ็ดขี้หนู ขี้หนูนะนี่นะ นี่มันค่ายข้าวซอยนะ ข้าวซอยข้าวเปียกเฟอ นี่นะ ใหม่ๆเลย อันนี้เจียวบอง ไข่พง เครื่องฟ้าของตอนเนี่ยต่างๆนะ
ว่าไข่คาดไล่จนมาหากันเงาหนอนเนาะ
มีมากลำไยมากเจียง
ไอ้ใส่เซอร์ลงมานี่
ข้าวหลาม
เออก็เดี๋ยวจับมีดมาแทงไป
นี่ยังไงปิ้งปลาทูนะนี่ ปิ้งปลาทู
เออเหมือนให้กระจายนะมันบอกให้เลย
นี่
เออจ้ามีดมาให้กับให้ 3,000 ละ
นี่ปิ้งข้าวนั่นเนี่ย ปิ้งข้าว
ห้ามเพื่อนได้ไหม
ข้าวหลาม ยามนี้น่าจะมีข้าวหลามเนาะ ขายเครื่องฟ้าของตอนเนี่ยนะอันนี้มันแจ่วเนี่ย น้ำปูน้ำผัก ไข่พงนะขนม ไปดี นี่นะมีไข่ ข้าวปุ้นนะ นี่นะ ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว ใหม่ๆสดๆเลยในต้มข้างในนะ ข้างในหมูนะสามารถมานั่งอย่างนี้ได้นะนี่ นี่นะใหม่ๆเลย ใหม่ๆอย่างนี้เลยนี่ ร้านข้าวปุ้นนะเป็นอีกร้านหนึงนะสามารถ มา สมหรือว่ามาซิมเนาะนำเพิ่นได้เนาะ อันนี้ข้าวต้มเนาะเนี่ยนี่ข้าวต้มยังเนี่ย
ต้มหมูกับ
ต้มหมูบ่ นี่นะ แซ่บเลย มีขายขนมยังเนี่ยนะเนาะอยู่นี่เนาะ ขนมเค้กใบเตย นะ เครื่องฟ้าของตอนอย่างนี้ คือว่าบางมื้อเนาะจะมี คนมาเลาะบางล่ายเนาะโดยเฉพาะตอนเช้าเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้ก็ สวยในหนึ่งแล้วเนาะ ตอนเช้าๆนะคนจะมาเลาะไล่นะ อันนี้ยังสักคานนะเนี่ย
เออ
สักคานมีคิง อ๋อนี่นะ สะอ่อนนะ มักเผ็ดนะเนี่ย เผ็ดขี้หนูเนาะ ขายมากมาย ນີ້ມີຂາຍເຂົ້າຊອຍເຝີນະນີ້ນະ ເຂົ້າປຸ້ນໃໝ່ໆສົດໆນະນີ້ນະ ນີ້ນະ ອັນນີ້ຕົ້ມເຄື່ອງໃນນະ ຕົ້ມເຄື່ອງໃນໝູຮະ ອັນນີ້ຈະເປັນເອັນນະ ເອັນຊີ້ນເປື່ອຍ ແຊບເລີຍ ໝູກອບກໍມີນະ ປຽກໝູກອບ. ອັນນີ້ປີ້ງເຂົ້າ ອັນນີ້ນະ ປີ້ງເຂົ້ານະນີ້ນະ ໃສ່ໃບຕອງຫໍ່ແບບນີ້ນະ ປີ້ງສົ້ມໝູ ໄສ້ອົ່ວ ແຈ່ວນັ້ນນີ້ນະ
อันหนึ่งก่อน
ແຈ່ວບອງ. ນີ້ນະອາຫານ ອັນນີ້ກໍແຈ່ວ ແຈ່ວບອງ ແຈ່ວນ້ຳຜັກນະ
ເປັນນ້ຳຜັກ
ຊີ້ນທຸບ ອັນນີ້ກໍຊີ້ນທຸບນະ ຊີ້ນປາແຫ້ງ ເອາະລາມນະນີ້ນະ ຫຼາຍເລີຍ. ປີ້ງໄສ້ອົ່ວນະ ໄສ້ອົ່ວຄວາຍ ອົ່ວເພຍນະ
ດິນແດດໃສ່ກັນ.
ຊີ້ນທຸບ ຊຸບຜັກ ເອາະລາມ ເອາະໄຂ່.
ກໍແມ່ກັບຄືນມາ.
ຫຼານຊາຍມາ ເຂົາຈະຊື້ໄປຕ້ອນກິນບໍ່ໄດ້ ມັນຫາບແຕ່ຈັກມັນໄດ້ແນ່.
ອັນນີ້ບັນກວນ ໄກ່ບັນກວນຢູ່ນີ້. ຂະໜົມບາບິນຈີນ ອັນນີ້ຈີນ ຂະໜົມຈອກນະນີ້ ຈີນໃໝ່ໆເລີຍ. ປີ້ງນັ້ນນະ ປີ້ງສົ້ມໝູ ໄສ້ອ່ອນ ໄສ້ອົ່ວ ຫຼາກຫຼາຍນະນີ້ ນີ້ມີຊີ້ນແຫ້ງນະ ເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນ ສະບາຍດີ. ນີ້ເຂົ້າໜົມເນາະ ມີໄຂ່.
ເດັ່ງດອກ.
ມັນມີແປ້ງອ່ະ ມັນເບັງ.
ແຕ່ມັນປູ
ປີ້ງນະ
ມັນປູມັນກຸ້ງແທ້ກະອີກເຂົ້າລຸກຂຶ້ນ.
ປີ້ງໄສ້ອົ່ວນີ້ ໄສ້ອົ່ວ ປີ້ງສົ້ມໝູ.
ມີແຈ່ວດ້ວຍເນາະ ຢູ່ນີ້ນະ ມີແຈ່ວມະເຂືອເນາະ ມະເຂືອ ເຜັດນະ. ອັນນີ້ຈືນ ຊີ້ນໝູ. ນີ້ນະ ມັນມີຂາຍຫຼາຍຢ່າງນະ ເຄື່ອງຝາກຂອງຕ້ອນຈາກຫຼວງພະບາງນະ ກໍຈະມີໄຂ່ແຜ່ນ ແຈ່ວບອງ ແລະ ອື່ນໆອີກນະ. ດຽວເຮົາຍ່າງລົງໄປນີ້ກໍຈະໄປແຖວທ່າເຮືອນະ ແຄມແມ່ນ້ຳຂອງນະ. ຢູ່ນີ້ກໍຈະມີຮ້ານ ເປັນຮ້ານອາຫານ ຮ້ານກາເຟນະ ຢູ່ຈຸດນີ້ນະ ຮ້ານກາເຟ. ມີຮ້ານເຂົ້າປຽກເນາະ ຢູ່ນີ້ ຮ້ານເຂົ້າປຽກປະຊານິຍົມເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ ຈະມີເປັນຮ້ານດັງເນາະ ມີຫຼາຍໆຄົນເນາະ ສ່ວນຫຼາຍຈະເປັນນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເພິ່ນນິຍົມກັນມາກິນອາຫານເຊົ້າຢູ່ນີ້ເນາະ ມີເຂົ້າປຽກກາເຟນະ ກາເຟແບບດັ້ງເດີມເນາະ. ນີ້ຂາຍຫຍັງນີ້ ປາເຕ້ວະນີ້
ໄປ ข้าวจี
ເຂົ້າ ຈີ່ ຈີ່ປາ ເຕ້
ใส่ไหม
ນີ້ນະ ໃໝ່ໆ ເລີຍ ປາເຕ້ກ້ອນເທົ່າໃດນີ້
ใส่หมู ก้อนหนึ่ง30ค่ะ
ກ້ອນໜຶ່ງ 30 ໃໝ່ໆເລີຍເນາະ ຂາຍຢູ່ນີ້ເນາະ ສາມາດມາຊົມວິວ ຊົມວິວຢູ່ນີ້ນະ ຈຸດແຄມຂອງເດ້ ນີ້ນະ.
อยู่นี้จะเป็นห้านเนาะ เปิดห้านใหม่อยู่นี้เนาะอยู่จุดนี้ มันจะเป็นจุด บริเวณแคมป์คลองเนาะท่าเรือ เราสามารถข้ามไปฝั่งเมืองเชียงแมนนะ เชียงแมนเมืองจอมเพชร มันจะมีเหือข้ามนะ จะมีเหือบักแด้เนาะเหือบักแล้วจะมีเหือ น้อยๆเนาะเหือน้อยข้ามไป เห็นนะ ส่วนช่วงนี้น้ำคลองนี่ก็จะบกแห้งลง ไล่เลยนะช่วงนี้นะ นี่นะเป็นท่าเรือ จะมีเรือมาจอดอยู่นี่เป็นจำนวนหลายเลย สามารถข้ามเรือเนี่ยเรือน้อยนี่ไป ฝั่งนั้นพุ่นก็ได้เนาะหรือว่าจะไปข้ามเรือบักอยู่ยานเนื้อพุ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะช่วงนี้จะมีหมอกเนาะหมอกปกคลุม อากาศนี่เย็นเลยนะตอนเช้านี่ เฉลี่ยนี่ประมาณ 14-15 องศานะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ตลาดเช้า นะอยู่ที่ใจกลางนครหลวงพระบางในช่วงนี้เนาะ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไปเพียงแต่เท่านี้ก่อนแล้วก็ขอขอบใจ ทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี